รากโคตรสวยเลย
ก็ก็เอาเยอะไปก่อนก็ถ้าใครไม่ชอบก็ไปตัดออกอ่ะครับอืมเงี้ยรากซ้อนการบนล่างอาจจะต้องตัดเส้นหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็
เอาเยอะไว้ก่อน ครับ นี่นะ ครับ
ครับ
อืมดูไปมองไปอันนี้แค่
อย่างนี้ก็ อืมอืม
บางส่วนนะครับอยู่เนี่ยสี่แถวห้าแถว
อืม อ่า
ห้าแถวหกแถวเลยพี่ที่นี่
ครับมันมีห้าแถวก็หกแถว
หกแถว
โตก็คือตามสัดส่วนต้นเขาก็โตกิ่งเขาก็โตเขาก็จะเป็นสัดส่วนเขาไปือย่างนั้นเรื่อยๆ
อ ม อืมอืม
ครับอืม
ต้องรอนะกิ่งหนึ่ง
อย่างเงี้ยท่านยอดไม้อย่างเงี้ยอีกไม่นานนะครับอีกหน่อยก็ตัดได้ ครับครับนี่เหมือนจะเตรียมตารอแล้วเนี่ยกิ่งหลังไปนี่
นี่ครับ อืม กิ่งนี่
ครับกิ่งหน้าก็น่าอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้
โอ้โห
ครับ อย่างที่บอกครับว่าถ้าถ้าไม่ไหวจริงๆก็ทาบเอา
อืม
ง่ายๆกว่าครับอืมแต่ว่าเราต้องต้องต้องเสียเวลานิดนึง
โอ้ ครับ
ครับในการทาบ อืม
โอ้เยอะแยะเลย
อันนี้ก็รากดีตอนนี้รากดีอันนี้ก็คือเตรียมกิ่งไว้แล้วเนี่ยเตรียมกิ่งไว้เลย
โอ้โห ดูข้างหน้า อันนี้ทำกิ่งอะไรครับ
เพราะว่าอย่างเงี้ยเห็นว่ากิ่งเนี้ยเขาโตแล้วเขาถ้าถ้าถ้าปล่อยทิ้งไว้มันก็จะโตไปอีกเพราะฉะนั้นเราพอแล้วไงเราก็เลยเบรกเบรกปุ๊บแล้วก็เนี่ยมีกิ่งแตกมาให้แล้วก็เลยเตรียมต่อไปแล้วก็ตัดนี่เลย
ครับ อืมเบรก เตรียมอ๋อแต่เท่านี้
แต่ที่ยังไม่ตัดนี้เพราะว่าขนาดตรงนี้เขายังไม่ได้
อืม
แต่ต้องให้ใหญ่กว่านี้นิดนึงประมาณอย่างน้อยครึ่งหนึ่งครับประมาณครึ่งหนึ่งครับอืม
ครับ โอ้โห
เนี่ย
เยอะดูครับ
ครับ
ต้องโพโพก็เอานะ
โอ้ก็ยังไม่ค่อยได้ทำครับตอนนี้ปล่อย <laughs> ปล่อยไปเลยเออ
นู่นนะครับโครงสร้างเนี่ยอย่างอย่างเงี้ยเขาจะงงนะครับว่า
เออ
นี่ทำไว้อย่างนี้แล้วพี่ทินนี่จะเล่นยังไง เนี่ยจริงไม่มีเลย
อ่าไม่มีเลย ไปเล่นข้างบนเลยก็ได้ครับอืมแต่ก็รอให้ใหญ่นิดนึง
อืม แล้วตรงนี้ถ้า
ครับ
ถ้าทำก็ทาบเหรอครับพี่ทินนี่
เออโพเนี่ยผมยังหาวิธีการท่าที่มันเนี่ยรอยท่าเราไม่ติดเห็นไหมฮะจริงๆเราต้องการตรงนี้นะ
อืม
แต่จริงๆเขาท่าแล้วเขาไม่ติดอันนี้ผมเจาะรูล้อเลยนะแล้วเขาก็ไม่ติด
ไม่ติด
สองรอบแล้วด้วยก็เลยว่า เออปล่อยเขาก่อน <laughs> เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอาไปก่อนแล้วค่อยหาวิธี เออแต่สวยนะฐานสวยมาก
คุยกันทีหลัง <laughs> เออ
โอ้โหเยอะนะครับ
อ่า
เต็มนะครับโซนนี้เนี่ยมีหมดทุกสเต็ปทุกโครงสร้าง
อืม อ่า อ่าอันนี้ก็อันนี้ก็กิ่งคือคือกิ่งเนี้ยขนาดได้แล้วก็เลยตัดเบรกไว้ก่อน
นี่ อ๋อเบรก
ตัดเบรกเบรกแล้วแต่กิ่งนี้ยังไม่ได้ยอดยังไม่ได้ก็เลยครับ
ยอดใช่ไหมครับอันนี้ยอดคือจะเอา เท่าไหร่นะครับพี่ทินนี่ขนาดกับลำต้น
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็เลยก็เลยนิดนึง
ครึ่งหนึ่งพอ อืม
นิดนึงใหญ่กว่านี้สักเกือบเกือบเซนนะครับ
โอเค อืมครับดูไปมองไปอันนี้แค่
อืมอืม
บางส่วนนะครับอยู่เนี่ยสี่แถวห้าแถว
อืม อ่า
ห้าแถวหกแถวเลยพี่ที่นี่
ครับมันมีห้าแถวก็หกแถว
หกแถว <laughs> เยอะมากนะครับใครสนใจเนี่ยเข้ามาดูได้เลยนะครับ
เออ ครับครับยินดีครับยินดี
ก็จะได้ เห็นไม้ทุกสเต็ปนะครับมาเสียไว้
ใช่อย่างเงี้ยกับพื้นกับไอ้นี่หมดเลยเห็นไหม
อ๋อ
เออ
โอ้ชำหมาก
ครับก็ก็ทำอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีก็ตัด
เนี่ยนะ อันนี้คือเสียบติดแล้ว
ครับ
<laughs> เด็ดจากนี่แหละไป
ใช่เด็ดอย่างนั้นแหละบางทีผมมาจัดรากกิ่งมันเกินอะไรเงี้ยผมก็ตัดแล้วก็เสียบไว้เสียบไว้ตายมั่งได้มั่งอะไรเงี้ยก็ก็ก็มีเยอะ
เป็น รากละลาย
เออ
รากโคตรสวยเลย
ก็ก็เอาเยอะไปก่อนก็ถ้าใครไม่ชอบก็ไปตัดออกอ่ะครับอืม
เอาเยอะไว้ก่อน ครับ อืมนะ ถ้า
อืม
ถ้าไม่ถ้าไม่ชอบก็ไปเลือกเอา
ใช่ แต่แต่อย่างเงี้ยรากซ้อนการบนล่างอาจจะต้องตัดเส้นหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้ว
ครับ อย่างนี้ก็ทำวิธีเดียวกันหมดเลยครับพี่ทินี่
ครับอันนี้อันนี้ชำแล้วก็ คือขั้นตอนก็มีหลายขั้นตอนนะฮะขั้นตอนมีหลายขั้นตอนอยู่พอสมควร
อืม ก่อนจะมาถึงนี่เหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับอืม
อืม
อยู่ๆชำแล้วมันจะไม่เป็นอย่างนี้หรอกเราต้องเราต้องมีการเพาะเลี้ยงรากอะไรวิธีการเลี้ยงรากอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ
อืม
เสียงเขา บ่ายสาม อันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับสำหรับคนที่เริ่มสร้างบอนไซนะครับคือมาดูพี่ทินี่แล้วน่าจะได้แรงบันดาลใจอีกเยอะเลยนะครับ คือมันจะไม่เบื่อนะพี่ทินี่เนาะ
ครับครับมีมีทุกรูปแบบครับมีทั้งสั้นมีทั้งยาวมีทั้งแบบ
ไม่ได้ มีทุก เออ
มีต้นที่แก้ไขหรือแก้ไขไม่ได้ก็มี
เออโอ้โหสุดยอดโอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับขอบคุณพี่ทินี่เช่นกันครับนี่ครับ
<laughs> มีเยอะมีเยอะ ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ